สวัสดีครับ ช่างหยงไฟดีแบตเตอรี่วันนี้เรามาดูกรองแอร์กันนะครับ จะพามาเปลี่ยนกรองแอร์ อันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับนี่สองคัน สภาพแบบนี้เลย เลยว่าจะดูของตัวเองเดี๋ยวจะพาเปลี่ยน นี่อีกคันหนึ่ง นี่วีโก้ ตันมากเลยนะครับ หมดสภาพเลย นี่นะครับคิดว่าลูกค้าคงเปลี่ยนไม่เป็น ไม่เคยดูด้วยแหละ วีโก้ อันนี้ของรีโว่ นะครับหมดสภาพแล้วครับอย่าใช้เลยครับแบบนี้อันตราย วีโก้รีโว่เดี๋ยวจะพามาดู นี่รถผมเอง จะลองพา ทำดู นี่รีโว่นะครับ โตโยต้ารีโว่ เปิดเก๊ะนะครับเปิดเก๊ะ มันจะมีล็อกอยู่ด้านข้างนะครับของรีโว่แต่ถ้าพวกของวีโก้นี่ สามารถดึงเปิดได้เลย กดเข้าด้านข้างก็ ดึงออกได้เลยนะครับวีโก้จะถอดง่าย อันนี้รีโว่ มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ด้านข้างสองข้างนะครับตรงนี้ ให้บิด บิดกลับหลังแล้วก็ดึงถอด บิดกลับหลังก็ดึงถอด จะเป็น แบบนี้ เป็นล็อกสลักล็อกอยู่นะครับ ถอดออกแล้วมันก็จะลงมาอย่างนี้ ก็ดึงออกได้เลยนะครับ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ บีบตรงนี้แล้วก็ดึง นี่ของผมเปลี่ยนบ่อยนะครับ เพราะว่า ป้าเขาเอาหมาขึ้นรถด้วย เลี้ยงหมานะครับ มันก็เริ่มนะครับเนี่ย ขนาดผมเปลี่ยนบ่อยๆนะ เดือนหนึ่ง ถึงเดือนเปล่าไม่รู้เนี่ย เนี่ย มันมีกลิ่นเหม็นๆแล้วก็ เปลี่ยนเลยนะผมไม่เอาไว้นาน นี่ครับ จะมีพวก ขนหมาขนอะไรครับ ว่าป้าเขาเอาหมาขึ้นรถ เปลี่ยนใหม่ นี่นะของใหม่ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะน่าเจี๊ยะ ก็ใส่เข้าไป โอ้ยจะเวียนหัวไหมเนาะ สอดเข้าไปในช่องนะครับ ให้มัน ลักษณะมัน กองมันหงายขึ้นนะครับ หงายขึ้นก็คือมันจะเป็นตัว V เนี่ยเป็นลักษณะรูปตัว V นะอยู่ด้านขอบเลย ถ้าแบบนี้มันจะเป็นตัว M ถ้าคว่ำลงมันเป็นตัว M นะครับให้ตัว V ด้านตัว V หงายขึ้นนะครับสังเกตง่ายๆถ้าไม่มีลูกศรบอกถ้ามีลูกศรบอกก็ นี่ไงชี้ขึ้นลูกศร สอดเข้าไปเลยนะครับ ต้องตรงรุ่นนะครับแต่รุ่นไม่เท่ากันนะ ถ้าไม่ตรงรุ่นมันจะใส่ไม่พอดีนะครับจะสั่งซื้อใน เว็บก็ดูดีๆ รีโวก็คือรีโว่วีโก้คือวีโก้นะครับใช้กันไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝา นี่ไง up ชี้ขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใส่คืน ใส่สลักล็อกคืน นะครับเฉพาะรีโว่นะถ้าวีโก้มันไม่ไม่มีล็อก มันดึงบีบเข้าดึงออกได้เลยครับคันอื่น แต่คร่าวๆแล้วก็ประมาณนี้แหละครับมันจะอยู่ใต้เก๊ะทุกคันนะครับ แทบทุกคันอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รถ เมืองไทยรถญี่ปุ่นนะ ดีแม็กวีโก้วีออสฮอนด้า จะอยู่โซนนี้แหละครับทั้งหมดเลย มันจะมาดักกองตรงนี้ อากาศจากข้างนอกเข้ามา นี่นะครับ เวลาเปิดตัวนี้ก็เปิดเปิดให้มันเป็นลมโค้งๆนะครับให้มันลมวนในในห้องโดยสารนะครับ อย่าไปให้ลมมันตรงเข้ามาจากด้านนอกนะลูกศรชี้แบบนี้มันจะลมมาจากด้านนอก อันนี้ลมวนลมวนก็คือมันจะปิดช่องที่ออกมาจากด้านนอกนะ มันจะวนแค่ในรถ ถ้าเปิดช่องลมนอกเข้ามานี่มันจะ หนูจะเข้ามานะครับ บางคันมันจะมีปุ่มกดบางคันมันจะมีปุ่มเมนวลแบบเนี้ย มันจะเป็นประตูลมอยู่ โอเคเปลี่ยนเองง่ายๆครับกรองแอร์ เดี๋ยวผมจะ ติดลิงก์ไว้ให้นะครับตรงตรงใต้โพสต์เนี่ย ในตะกร้าในอะไรนี่เนี่ย จิ้มเอาไปซื้อเอา ไม่แพงนะครับตัวนี้ไม่ถึง ไม่น่าถึงร้อยถ้าอย่างดีก็น่าจะร้อยกว่าบาท เอาแบบถ่านชาโคไปเลยก็ได้ลองหาดูนะครับเปลี่ยนเองง่ายๆ ขอบคุณครับ